สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ของแถมเหมือนกันรับปีงู ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรก เขาจะแถมตอนตรุษจีนจะแถมงูกับผู้ ผมเอาเป็นผู้มา แต่ในที่สุด เจ้างูน้อยตัวนี้มันจะได้อยู่กับผมแล้วละ อืม ก็เลยได้มา อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะต่อกันเลยแล้วกัน ว่า ข้างในเป็นยังไงบ้าง ก็ข้างในมีนี่ การ์ดปีงูปีสองพันยี่สิบห้า โอ้ มีคำอวยพรด้วย ไม่มี มี มีการ์ดเป็นการ์ดเฉยๆ โอเค แล้วก็ข้างในจะมี ทั้งหมด หนึ่งถุง สองถุง โอ้ สี่ถุงเลยนะ สามถุง แล้วก็ ถุงที่สี่ ถุงที่สี่ พร้อมด้วยคู่มือ เอ๊ะ อันนี้ก็สวยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ ครับ เพื่อนๆ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เจ้างูน้อย ต่อเรียบร้อยแล้ว สวยงาม ก็ โอเค อ๋อ อันนี้มันขึ้นยกขึ้นจากฐานได้นะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ